เมื่อวานผมก็ไปดูพี่เสกโลโซมาเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อู้ร้องประมาณ เกือบกี่เพลงนะโจ
จำไม่ได้
อ๋อ ที่จำไม่ได้นี่คือคนมันเยอะใช่ไหมแล้วแสงสีเสียง
เมา
เสียดายอยู่ ประมาณคืออยากไปคือกันนี่ไม่ใช่มีมีแค่กูคนเดียวเหรอในกลุ่มที่ไม่ได้ไป
ใช่
ใช่
แจ็คกี้ไปไหม
ครับ
เอาแจ็คกี้ไม่ได้ไป
เออแล้วก็แจ็คกี้
เออมีกูแจ็คกี้เสียดายไม่ได้ไปดูพี่เสกแบบนี้อีกทีเพราะว่าไปก็ไปไปเห็นตอนคอนเสิร์ตบ้านพี่ก้องนะ
อ่ะใช่ ก็มีพี่เขามาทักแหละเราเราเคยเจอกันที่กล้องห้วยไองานห้วยไร่อารีนา
พี่เสกทักเหรอ
ไม่ใช่ ทีมงานพี่เสก
โอ้ย หมดพี่เสก
แต่พี่เสกก็ไม่รู้หรอกว่าใคร
อ่ะพี่เสกแกพูดยังไงเอาเมื่อคืนเมื่อคืนตอนตอนมึงเข้าไป
เขาเขาก็ประกาศว่านี่นี่นี่
เอาเอาเสียงเอาเสียงให้มันเหมือนพี่เสกเลยนะ
นี่น้องๆนุ๊กปายครับน้องๆนุ๊กปายอยู่ในทีมงานนุ๊กปายหมดทุกคนเลย
เออ เออเออ
มีแต่คนดังๆพี่เสกก็
เออ <laughs> แกพูดไง
ไม่พูดอะไรเลย
ที่
ไม่พูดอะไร
แล้วแล้วพอบอกที่ที่ เออ นะเออดีนะดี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 นะดีไอ้ที่บอก บอกบอกเลย
ไม่พูดสักคำเลย
ไม่พูด
โอ้ สุดจัดเลย